นี่คือรถเก๋งที่ขายจริงคันแรกของโตโยต้าเมื่อ 88 ปีที่แล้วมาดูว่าหน้าตาเป็นยังไง โลโก้แตกต่างจากตอนนี้นะครับ นี่คือ Toyota AA ที่ไม่ใช่ถ่านไฟฉายนะครับ ดูขนาดตัวรถเห็นแบบนี้นะ แต่ใหญ่มากนะครับ ยาวถึง 4.875 เมตร ฐานล้อเนี่ยถึง 2.85 เมตรนะครับ ยาวกว่า Toyota Fortuner ในปัจจุบันถึง 10 เซน ดีไซน์ด้านท้ายก็คลาสสิกดูดีมากๆ ประตูก็ออกแบบเป็นแบบ coaching door เปิดซ้ายขวาเหมือนตู้กับข้าวแบบนี้ เบาะหลังเนี่ยจะร่นไปทางด้านท้ายเพื่อเพิ่มพื้นที่ให้มากขึ้น อย่างที่บอกนะครับโลโก้โตโยต้ายุคแรกเนี่ยไม่ได้เป็นหน้ายิ้มเหมือนในปัจจุบันนะ แต่เป็นตัวเขียนญี่ปุ่นแบบนี้ ภายในตกแต่งหรูหราดูคลาสสิกนะครับ สมัยนั้นเนี่ยใช้เบาะกำมะหยี่ในคอนโซลตกแต่งด้วยไม้ทั้งหมดเลย ตัวเครื่องยนต์เนี่ยมีขนาด 3.4 ลิตร 65 แรงม้าควบคุมผ่านเกียร์ธรรมดานะครับ และดูแต่ดิเป็นแบบบีบครับหมุนรถเข็นปิ้นปิ้นกระจกยังเป็นแบบมือหมุนเพิ่มกำลังแขนอยู่นะครับ และแน่นอนว่าพื้นที่ด้านหลังต้องสบายขั้นสุดเพราะสมัยนั้นเนี่ยรถเนี่ยเฉพาะเศรษฐีที่ซื้อได้นะ นี่คือมือโหนด้านหลังนะ เป็นเชือกคลาสสิกอย่างนี้เลย Toyota AA ขายสมัยนั้นราคาเพียงแค่ 3,350 เยนหรือประมาณ 800 บาทนะคุณผู้ชมและตัวรถทำจากเหล็กทั้งหมดอย่างนี้เลยนะ